แค่หัวข้อก็รู้สึกเลอะเทอะละหน้าปกก็เลอะเทอะพอๆกับหัวข้อเลยสิ้นหวังใช่ไหมทายคำจากภาพทีมงานถ้าทายผิดให้พูดคำนั้นสามทีแบบโมเอะคาวาอิ <coughs> โอ้
เออ เฮ้ย อาอาคำแรกมาแล้วเหรอ?
มาแล้ว
เฮ้ย ยากจังเลย ทายไม่ถูกเลย
จริงจริงจริงยาวสุดๆไปเลย มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากปิกาจูไหมอะ
แน่นอนสิ
ปิกาจ
มันก็มันเป็นปิกาจูตรงตัวอะ
ู
อุ๊ย
มันง่ายเกินไปจะรู้สึกเหมือนแบบจะโดนเหลี่ยมเลยอะ งั้นไปดูเฉลยกันป่ะ
อ้าว ไหนซิ เป็นยังไง? เฮ้ย ถูกเว้ย อา
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบว้ายพวกเพื่อเจอว้าย
เราต้องยึดติดกับ เวย์ปกติไปก่อน
จริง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 
รูปปิกาจูก็ตอบว่าปิกาจู
ป่าป่าป่า
อา ไปอัน อ้อ
อ๋อ
วาคุวาคุเปล่า?
โอ้เป็นไปได้
เออ วาคุวา
วักกุวักกุ
ใช่
ชัว ชัวชัวชัวอย่ารอช้าเลยเพราะเรามีอีกสี่สิบสไลด์
ใช่ไหม? เอ๊
เฮ้ยเก่งมากโซเดบุ
อา นี่แหละ วันนี้เราปลอดภัยแล้ว
เรามันผู้รอบรู้ศาสตราจารย์แห่งการอย่างรู้อยู่แล้ว
แน่นอน อ้อ
<laughs> โด
โดเรมอ
เร มอน
น ใช่ไหม บุว่าใช่นะ
ชัว ชัวเลย ไปเลยไหม
มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไง เออ
ชัวชัวชัว
ไหน
ได้
เออ <chuckles>
ถูกยันมันเลยอะ
มัน <chuckles>
เก่งเก่งเก่งโซเนบุเก่งมาก ใครจะมาเอาเราอยู่บอกเลยลิฟก็เอาเราไม่ลง
อืมอืม
อืม
<chuckles> เก่งเก่งอยู่แล้ว
<laughs> เก่งเก่งเก่ง โอ้โห
อันนี้อะไรอะ อันนี้บุไม่รู้จักอ๋อ
ไม่ได้ดูอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น Sugar Sugar Rune อะไร มีอีกเปล่า?
อ๋อ จำได้แล้ว ชูก้าชูก้าลุน
อา
หัวใจของนายฉันขอนะ
อ๋อ
ใช่ปะ
เออ
เอ้ยกดกดไปก่อนชูก้าชูก้าลุนหัวใจของเธอฉันขอนะ
เออรูน เออ <laughs>
เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ
เฮ้ย แชตอย่าตีกันจริงสิ
จริงๆ อย่าตีกันจริง
อย่าตีกันจริง
เรามาเล่นสนุกสนุกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกู้สถานการณ์ให้ รู้ว่าช่องแชทมันชอบอะไรแบบนี้
เออ
บุบปิดหูไปนะ
เออ ฮะ เออ
ชูก้า ชูก้าลูน หัวใจของเธอ ฉันขอนะ หัวใจของเธอ ฉันขอนะ อ่ะ สนใจยังป่ะป่ะป่ะข้ามข้ามข้าม
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย ชิกาดูช
ชิคดิว
ชิกาดูช
ชิคดิส
ชิกาดูช
ใครจะไม่รู้
<laughs> เรามันนักรบมังกรอยู่แล้ว
อ่า ใช่ไหมเรามันพลังแห่งกระเตี๋ยวอยู่แล้ว
<chuckles> เออ <chuckles> แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า <chuckles>
จริง ขอเจ้า เช่น แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
อะไร
เตรียมตัวไว้ให้ดี เตรียมตัวไว้ให้ดี
<chuckles> ไม่ได้ยิน <chuckles>
โอ้ของง่ายๆ
เออ
ชิคดิส
เออ
ป่ะ
ชิล ๆ แล้วอันนี้
จริงชิวชิวชิว
เฮ้ยอย่างงี้ค่อยดีหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนเมื่อกี้ คือเราต้องพูด ชิกาดูส ยังไงให้มันน่ารักอะ
จิกาดูจิกาดูจิกาดู
<laughs>
ไปไปไป
โอ้ my god ไม่
บูดูกลัวเสียงบูสิ้นใจไปแล้ว บูมันไม่ใช่ jump scare กลับมากันไหวไหมเพื่อนบุพยุงไว้
โอ้
เราเราจะผ่านมันไป
เดี๋ยว
พี่หมายเขาพูดว่าอะไรอ่ะยายแก่ขี้วินคนนี้เป็นของคุณนะคะอะไรเงี้ยเหรอ
<chuckles> เขาพูดว่ามุมุ อันเนี้ยเขามุมุหรือเปล่า
อ๋อเอ้ยงั้นเราก็รอดแล้วดิถ้าบูรู้
ใช่ปะเอ้ยหรืออิราชัยมาเสะอ่ะใช่ปะเนี่ย
เอ้ยหรือเป็นจุ๊มมั่ว
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ไมค์มันไม่น่าใช่มูมูป่ะดูจากปากแล้วอะ
ใช่ไหมลักษณะปากไม่ใช่โมโมแต่อิราชัยมาเซเข้าขั้นอยู่นะ
อิราชัยมาเส
มิวแทนสาวคนสวยที่จะมารักษาหัวใจคุณ
เออเอออันนี้ก็มันมีสิทธิ์เป็นได้มันมันนานแบบมันเยอะมันยาวไปปะเขาจะเอายาวไปแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหมแต่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
เราเป็นเพื่อนรักกันเราต้องตอบด้วยกันเร็ว
ได้เลย ไปเลยไปได้ไกล
แต่ว่า เราเราเราจะเอาคำไหนดีสรุปบุว่ามันคือจุ๊บมั่วว่ะ feel แบบจุ๊มมั่ว
ว่า
เออใช่ไหม
เออใช่ไหมคิดเหมือนกันเลย
เออ
ไปไปไป
น่าใช่แล้ว เราลองสิ ไหนไหนกดยัง อะไรอ่ะหมอปะเนี่ยเอามาจาก
โอ้โห พลาด
เอามาจากคลิปไหนคะพี่ทีมงาน
ไม่เป็นไร
โอ้ย
ไม่เป็นไรแค่มูมู
มันมูมูยังไงอ่ะ
บุเป็นสาวหล่อเท่แล้วบุก็แบบเก๊กเสียงแล้วก็แบบ <laughs> มูมูนะครับเจ้าตัวน้อย
ไม่แต่เขาบอกว่าเราต้องคาวาอี้นี่
พ่ออาจจะไม่ได้อยู่ดงก็ได้ตอนนี้เออว่ะ
เดี๋ยวท่านพ่อก็มาลงทันแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องมากลางจอได้เร็ว
มามา มา
ต้องมากลางจอเหมือนพี่ไม้ด้วยเขาบอก
ถ้าเดียว ถ้าเดียวกลางจอบุกลางจอด้วยนะนายอย่าไปตามใจแชทมากเดี๋ยวพวกนั้นมันได้ใจพวกแชทมันเหลี่ยมพวกแชทมันเหลี่ยม อย่าบ้องพ่อดิไอ้พวกขี้บ้องลูกชักบ้อง
ท่านพ่อตอนนี้เราทำข้อของพี่ไม้ผิดเราจะต้องมาอยู่กลางจอเหมือนพี่ไม้ไหมตอนมูมุได้โปรดเอ่อชี้ทางสว่างทีค่ะ
ท่านพ่อตอบดีๆนะท่านพ่อเฮ้ยอย่าฟ้องพ่อกันดิพวกนายเงียบๆดิ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมยังมีตัวประกันไปเก็บจาก
อ้าว <laughs>
มามามา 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 ได้หรือยังคะท่านพ่อคะตกใจเลยใช่ไหมคะเฮ้ยก็เมื่อไหร่จะได้เกมเมื่อไหร่จะได้เกม
อ่ามา มูมุก็ได้แต่หลังจากนี้จะได้โบรมุเท่านั้นแต่วันนี้เอามูมุของจริงไปก่อนแล้วกัน
มาสามรอบเอง ใช่ ได้เลย
มูมุมะ มูมุมะ มูมุมะ
เอ้ย ทำไมไม่มีตัวประกันอยู่นะไม่ได้หรอกนะไอ้พวกชักแขน ไอ้พวกขี้บ้อง